Ring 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 banana phone โอเคแล้วครับ
โอเค
วันนี้มาอยู่กับ รายการ Garry's Mod Horror อยู่กันใน map ที่ชื่อว่าอะไรนะภูมิ
Friday Night Fun ไม่ใช่ดิ Late Night Crunch
ถูกสร้างเมื่อไหร่ครับ
ถูกสร้างเมื่อ เดี๋ยวกูอ่านก่อน 26 October อันนี้เห็นอะไรบ้างมั้ยในเนี้ย เหมือนแกเขาเปิด เวนคอนโซลสักอย่างหนึ่ง แต่มันเหมือนกันเลยว่าสามจอก็ควันขึ้น
ทำไมตัวมึงกระเด้งได้ขึ้นลึกได้ขึ้นลึก
ทำไมไฟกระพริบ เอ้ยเอากูเข้าใจแล้วแสงแปลว่า brightness
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้แสบตา อันนี้อะไรอะ
หนังสืออะไร
อาหารเหรอ
โอ้
อาหารโอชะ อ่ะตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น ตู้เย็น
ใครกรีดวะมึงไปดูดิ
กูไม่รู้ว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากกูไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นอะพัมกิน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 
มึงได้ยินปะ อูบ้านเช่าดูหรูมากมีหลายส่วนด้วย
พัมกินกระโดดข้ามกล่องเพื่อเอากล่องหล่น เพื่อโยนกล่องไปบล็อกเป็ด โยนกล่องไปเอ้ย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 
เดี๋ยว อย่าเพิ่งทิ้งกูสิ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กู RKO กล่องอ้าวแล้วนี่มันมาไงอะ
เออ simple มาก
อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ย
มันใช่อาหารไหมฮัลโหล ใครลองเที่ยววะ
เฮ้ย
กูเดินตามแสงเหรอ
หันไปดิหันหลังไปดิ
ทำไม โอ๊ย ทำไมมันดี แน่จริงมาดิ
อ้าว
โอ้ความสามารถมีแค่นี้เหรอ
ข้าบ้านโอ้ยมีบันไดเลื่อนมีไม่ใช่บันไดเลื่อนบันไดอ้าวอ้าว
เพลงดังเลยเห็นไหม ลงเลยเหรอ ดูทางมันน่าลงตรงไหนวะ ทำไมต้องเป็นกูวะที่ได้ยินได้เห็นอะไรทุกอย่าง
กูไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นมีเทคอะไรเลย
น่าจะมึงอาจจะต้อง
อ้าว
เปิดเซิร์ฟภายหลัง
อ้าวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเดินเหยียบเด็กเฉยเลย
เอาขอโทษเด็กดิ
ไอ้เหี้ย
กูโยนทิ้งไปแล้ว ก็เราเข้ามาในบ้านนี้ปุ๊บ มีอะไร เอ้ย
เอ้ย
มีเกลตัน
แต่มันเต้นได้ไหม
ไม่ได้ เอ้ย Doritos อร่อย
แบ่งกูกินด้วย
อ้าว อ้าว ได้เงินแล้ว
Thanks man
อ้าวที่ไหนเนี่ย เฮ้ย
อ่ะหอพักมึง
เฮ้ยภูมิ
หึ
คนเดิน เอ้า
อ๋อเนี่ยเทคบอกแล้ว home sweet โอ้โหศพเกลื่อน
อุ้ย เชี่ย ภูมิไอ้สัส
อะไร
จู่ๆ Doritos ก็โผล่มาเชี่ยผี Doritos
กลับไปนอนเถอะ ไม่น่าจะมีใครมาสิงในห้องหรอกมั้ง
เอ้าเชี่ย Doritos ผี Doritos โอ้โห Doritos โอ้โหโอ้โหโด
โอ้โอ้โอ้กระพริบโอ้
โอ้ยเชี่ย
แต่เราไม่ได้ซื้อน้ำดื่มมานะ
โอ้ย
อะไร หมอน Doritos โอ้ ห้องนี้ดีจัด
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่เอาแล้วกูจะไม่ทีหลังกูจะไม่ซื้อ Doritos แดกแล้วไอ้สัตว์ โอ้ไอ้เชี่ยมันแล้วมันค้างอยู่กันด้วยนะ โอ้
ก็ ไปพังคอมเสียไปอีก5,000เสียไป10,000จะพังอะไรอีกไหม อ่ะพอจะพังอะไรอีกไหมมาปิดคลิปไอ้สัตว์
พังผีพังผี
แม่ง
เหี้ย
ก็จบกันแล้วนะกับแมปที่ชื่อว่า Late Night Hunt ไอ้เหี้ยแล้วแม่งโผล่เหมือนหน้าปกเลยเดี๋ยวเปรียบเทียบเอาลองเปรียบเทียบดู เออเป๊ะเลยเห็นไหม
อ๋อสงสัยเจ้าของบ้านเขาน่าจะแบบข้าง Doritos จนตายอ่ะ
เออคนเหี้ยแดก Doritos หลายห่อแล้วตาย ก็นั่นแหละตามนั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ก็